วันนี้นะครับผมจะมาทำการเลเวลอัปเดตใหม่ในเกม skibidi tower defense นะครับนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมเนื้อนะครับผมนะโอเค ไปรับชมคลิปกันได้เลย โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ช่อง kikiX2 นะครับนะ ซึ่งเกมไม่ทำการอัปเดตตอนกลางคืนนะครับนะ ซึ่งเมื่อคืนนั้นผมได้ทำงานปิดคอมไปแล้ว แล้วก็ไม่สามารถอัดได้นะ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ผมก็ตื่นมาตีห้าครึ่งครับ อือหือนึกว่าไปโรงเรียนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็เปิดเทอมแล้วนะ ซึ่งคลิปนี้นะน่าจะลงช่วงประมาณเจ็ดโมงนะ แล้วก็คนดูรอได้เลยนะเจ็ดโมงครึ่งผมจะ stream เกมนี้ยาวยันเกือบสิบโมงมันเก้าโมงครึ่งแล้วผมก็จะลง stream นะ เออโอเค เรามาดูกันว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับนะโอเค เริ่มจากอัปเดตนี้ครับนะก็มีการเปลี่ยนมีเพิ่มธีมฮาโลวีนเล็กๆน้อยๆมานะผมเพิ่มต้นไม้แบบต้นไม้ตายๆมาแบบอุ้ยเพิ่มความน่ากลัวนะนี่ผม Halloween crate นะนี่ครับผมนะนี่ นี่ครับผมนะโอ้โห นี่ครับผมตามที่คาดการณ์ไว้จริงๆด้วยครับตามที่คนดูหลายคนคาดการณ์ไว้นะเจ้า Headless Cameraman นั้นเป็นระดับ cosmic นะครับนะโอ้โหเฮ้ยแต่ทำไมผมรู้สึกว่า Headless Cameraman เนี่ยมันมันดูแบบไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่เลยวะอืมเนี่ยผมรู้สึกมันแบบแปลกๆอะ damage แค่แสนเดียวเองเออตีหนึ่งวิถึงศูนย์จุดสี่วิผมว่าแปลกๆอะมาดู Witch ที วีกัน Witch ที วี Witch ที วีพอได้อยู่นะเออจะ Witch ที วีก็เดี๋ยวก็มีระดับนี้ก็ประมาณนี้นะเออ ก็ วันนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นอัปเดตใหม่โชว์กันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจัดเซตไปก่อนนะ ซึ่งผมจะจัดเซตไปเอ่อเดี๋ยวดูก่อนนะ เอ่อ เซตนี้เอ้ยเซตนี้ผมว่าผมว่ากำลังดีนะเออแต่เดี๋ยวผมว่าทีวีผมจะเอา sniper เหรอผมว่าน่าจะวางดักข้างหน้าเดี๋ยวเอาออกดีกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น Prime สามนี่เซตผมก็จะลงประมาณนี้นะก็จะมีซามูซามู buff snipe เอ่ออัปเกรด cinema buff Prime นะ ชิปชิป scientist buff บาบาแกนสองแล้วก็ scientist camera buff บาแกนสามแล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้ตัวหลักเราเลยเออ ใส่ strength สามนะ ซึ่งผมจะเอาเซตนี้ไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ไง มันจะมีโหมดง่ายนะนะโหมดอันนี้ easy ได้ร้อยห้าสิบกับโหมดยากนะครับผมได้หกร้อยห้าสิบซึ่ง โหมดยากจัดไปเลยเออ เดี๋ยวเราเข้าดูกันในเกมกันเลยไปตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะซึ่ง map อุ้ย พูดเรื่องว่า map สวยมาก โอเค map map สวยแน่ระดับนึงเลยนะโอเคเดี๋ยวผมวางตัวซามูตรงนี้เลยโอเควางซามูตรงนี้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะวางตัวเงินเลยชึบ ชึบ ชึบ เออแต่เราเขาวางได้แค่สิบห้าตัวนะรอบนี้ เออรอบนี้เหมือนจะวางได้สิบห้าตัวเหรอ อุ้ยงั้นก็แย่แล้วสิผมต้องผมวางซามูกับอันนี้สี่ตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ลองบริหารดูนะ ทำไมเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยรู้ว่าหูฟังผมนะโอเคผมจะบริหารโดยการที่ผมนั้นผมว่านะผมจะวาง cinema ดีกว่าเออผมจะวาง cinema ให้ครบสี่ตัวนะแล้วก็ซามูผมจะวางให้มันไอ้นี่ เออผมว่าผมว่าจะวางอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ cinema เราวาง ข้างหน้าตรงนี้หนึ่งแล้วก็เฮ้ยไม่เงินเหลืออังคารอยู่โอเคบึ้ม โอเคแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมน่าจะอัพตังค์แล้วเพราะว่า ช่วงต้นเกมน่าจะไหวอยู่มีสี่สิบ wave เหมือนกับอีเวนต์ฮาโลวีนเลยไม่ใช่เหมือนอีเวนต์ Clock เลยสี่สิบ wave นะดูดิมันจะมันจะยากสักแค่ไหนวะผมผมอยากรู้ว่ะเออผมอยากรู้มากเลยมันจะยากสักแค่ไหนอันนี้ใช้เซตประจำนะตอนที่ลง Nightmare Nightmare ก็ใช้เซตนี้นะแต่แค่ผมเปลี่ยนจาก cinema buff พามสามเป็น sniper นะเพราะว่ามันจะตีได้ไกลกว่า แต่ผมเอาพามสามมาเพราะว่าผมคิดว่ามันต้องได้ใช้เรื่องระยะ damage ผมจะว่าผมจะวางนี่ผมคิดไว้แล้วว่าจะวางดักข้างหน้าอย่างนี้เลยเพราะว่ามันจะไม่น่าวางตรงกลางทางอะไรพวกนี้หรอกเฮ้ยหลุดตัวนึงอุ้ยแย่ละเฮ้ยผมปิดเสียงด้วยนะมันเสียงมันกึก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 เฮ้ยอันนี้มุมกล้องไว้โอเคขออนุญาตปิดเสียงนะครับผมนะวิเรือบ้านเราหายไปร้อยหนึ่งนะเมื่อกี้มีตัวหลุดไปผมต้องเริ่ม up ละ up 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 เฮ้ยมันหลุดจริงด้วยเดี๋ยวนะผม up up cinema มัน up cinema อุ้ยเงินไม่พอ เดี๋ยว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  หลุดไปตัวหลุดไปสองตัวนะอุ้ยตีตัวละร้อยเลยเหรออุ้ยถ้าหลุดเจอแพ้แน่ โอเค เค cinema ตามตัวนึงละ เดี๋ยวผมจะ up ship ship scientist ให้ตัน เฮ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนี่หว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนะเนี่ยมันก็แบบผมคิดว่ามันจะหลุดอย่างที่คิดนะมัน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 ก็แบบว่าไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมไม่อย่าประมาทแล้วนะเรามา ตรงโฟกัสกับอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งยังไม่ตันนะเดี๋ยวพาทัวร์ map ดีกว่านี่ครับ map เรา เฮ้ยสวยนะ map แต่มันแยกเป็นสองทางอย่างนี้นะซึ่งไม่รู้ว่าทำทำไมนะผมนึกว่ามันจะมีสองทางมามอนสองทางสิ เออเนี่ยมันจะเข้าบ้านเราทางนี้เออซึ่งทางที่เล่นดีที่สุดก็คือตรงนี้นะเออแต่ผมเล่นดักหน้าเลย ซึ่งตรงนี้เราตันแล้วโอเคใช้นี่ช่วยหน่อย นี่ครับ อัพตันหนึ่งตัว โอเคซามู wave ยี่สิบหกแล้วนะแล้วก็ ซามูผมตันแล้วโอเคเดี๋ยวผมวางเจ้าไมโครโฟนเลยนะ นี่ไงผมว่าจัดวางอย่างนี้นะ นี่ โอเคเฮ้ยผมว่าอย่างนี้ก็ได้นะมันไม่ได้หลุดอะไรขนาดนั้นผมนึกว่าแบบต้องสละ เออผมว่าผมต้องวางมาผมต้องการวางไมโครโฟนทั้งหมดสี่ตัวนะถ้าเกิดผมวางได้แค่ สองตัวนั้นผมกลัว damage มันจะไม่พอนะเออเนี่ยวางดักข้างหน้าเลยเพราะบอสออกมามันน่าจะได้ตีได้เลย ซึ่งบอสที่คาดการไว้นะครับผมนะ คิดว่าจะเป็นบอสโครงกระดูกที่ผมได้ทำการ spoil ไปนะครับไม่น่าใช่บอส pumpkin นะบอส pumpkin น่าจะมาในช่วงหลังๆนะเออ ซึ่งผมต้องทำการ นี่แหละผมที่ผมกลัวกลัวไมโครโฟนมันมันแบบ skill กดมันอะแล้วบอสมันเลือดมันจะไม่ไหลเลยมันจะเหมือนแบบไอ้ Sinister Clock อะไอ้บอสตัวนั้นอะที่แบบมันไม่สามารถใช้ได้ทาง hacker hacker speaker กับไอ้ไมโครโฟนได้ต้องใช้ Ice Tower เพื่อ slow แล้วก็ให้พวก monster มาตีอะ อืม ก็จะประมาณนี้ผมแค่กลัวนะเงิน wave ที่สามสิบเจ็ดนะครับผมนะผ่านมาห้านาที เออ มันก็ไม่ได้แบบยากนานอะไรขนาดนั้นนะอืมก็ก็รู้สึกว่า มันก็ได้อยู่แหละเออสามสิบแปดแล้วมันก็ไม่มีตัวหลุดมาเลยนะ สามสิบเก้าแล้วนะเออไวดีนะเอ้ยเดี๋ยวผมเตรียมตัวกดเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกด skill เลยเอ้ยผมขอดูหน้าตาบอสก่อนว่าเลือดมันเท่าไหร่นะ เลือดมันจะเกินสิบล้านหรือยี่สิบล้านไหมผมอยากรู้อะ ไมโครโฟนสี่ตัวจะอยู่ไหมก็ไม่รู้นะ เลือดแปดล้านนะครับอุ้ย เลือดแปดล้านเหรอ ชิวไมโครโฟนสองตัวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เหนือความคาดหมายว่ะคุณดู แต่มีร้อยหกสิบหกล้านร้อยหกสิบสองล้านนะคุณนะ เวลาเพียงแค่หกนาทียี่สิบสองวิได้มาหกร้อยห้าสิบ hard เอ็กซ์ พี ด้วยอือหือโอเค ก็สำหรับอัปเดตนี้นั้นพูดตรงๆเลยว่า ผิดหวังไหม ผิดหวังนิดหนึ่งตรงที่บอสมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้ นะเออ ซึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่มันมีสองด่านก็คือด่าน Easy กับด่าน Hard ซึ่งผู้เล่นใหม่สองคนผู้เล่นใหม่แบบก็สามารถเล่นโหมด Easy ได้เพื่อที่จะเก็บพวกลูกอม Trick or Treat อะไรประมาณนี้นะ เออ ก็ก็คิดว่าอัปเดตนี้นั้นเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่โดยที่ดูโดยรวมนะดูในตู้ในในตัวจากตู้นะ ผมสามารถพูดได้ตรงๆเลยว่าตัว comic ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเก็บสะสมได้ก็เก็บนะ ช่วงนี้เกมกักของเยอะมากเลยนะเออ ผมรู้สึกว่าดูด้วยตาเปล่านะยังไม่ได้แบบว่าเจาะอะไรขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่า มัน ยังไม่ได้โหดมากนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตแปลเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ฟังนะครับผมนะรอสักครู่นะผมนะโอเค passive มันนะ มันแบบว่าศัตรูที่โจมตีนั้นจะได้รับคำสาปนะ คำสาปนี้จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูเป็นระยะเวลาหนึ่งนะสร้างความเสียหาย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าของความเสียหายของแต่ละแต่ละตัวของหน่วยกิจของศัตรูเออที่โดนสาปของแต่ละตัวที่ศัตรูโดนสาปไปใช่ไหมและศัตรูจะระเบิดไว้เมื่อตายไปสร้างความเสียหายไว้ให้กับพวกตัวที่มันอยู่รอบๆรัศมีอะระยะประมาณสิบใช่ไหมไอ้พวกตัว monster ที่โดนตัวนี้สาปไปนั่นแหละมันจะระเบิดเว้ยมันคือไอ้ตัวที่โดนสาปไปมันจะระเบิดใช่ไหมแล้วตัวข้างๆอ่ะโดน damage ไปด้วยเว้ย เอสอีกสิบตัว unit นะย้ำว่าอีกสิบตัว unit จะโดนระเบิดไปด้วยนะเออนะส่วนความสามารถนะครับผมนะทำให้ศัตรูทั้งหมดที่ถูกสาปนั้นโดนระเบิดนะอืมที่ถูกสาปนั้นระเบิดอืมแล้วแล้วนั้นจะทำให้ความเสียหายเพิ่มความเสียหายเพิ่ม ศูนย์จุดสองห้า เท่านะกับการระเบิดสูงสุดเท่ากับ ยี่สิบห้า เท่านะนะ ศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบ unit นะอืม จะได้รับความเสียหายเช่นกันนะเออถ้าแปลสรุปง่ายๆเลยนั่นก็คือศัตรูที่ถูกสาปนะครับผมนะจะระเบิดทันทีนะ จะโดนในระยะประมาณ ศูนย์ไม่เรียกว่าอะไรไม่ประมาณสิบ unit อะสิบ unit ที่อยู่ในรอบวงนั้นนะครับทุกนะมันจะโดนระเบิดไปนะอืมมันจะถูกสาปแล้วโดนระเบิดไป แล้วตัวเราเองนั้นไอตัวตัวตัว monster ตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง ศูนย์จุดสองห้า เท่า มากสุดถึง ยี่สิบห้า เท่า อืม คือสูงสุดอะยี่สิบห้า เท่า อืม ก็คือ skill นี้ต้องกดเรื่อยๆ มันถึงจะเพิ่ม damage ให้เรื่อยๆนะ ก็ passive ก็ก็ได้อยู่มั้งนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาแปล passive ตัวตัว Witch ที วี ให้ฟังนะครับนะ โอเค ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับนะ passive ของ Witch ที วี นะ passive ของผมนั่นก็คือหนังสือคาถา เธอนะครับนะ สามารถใช้ความสามารถของเธอนั้นเพื่อสลับคาถา ซึ่งมีผลต่อการโจมตีปกติของเธอได้ เออ passive นั่นก็คือสลับคาถา ซึ่งไอตัว Witch ที วี นั้นมันจะมีคาถาเว้ย เออ ใครจะไปรู้ครับว่ามันมี passive มัน เฮ้ยผมว่า passive น่าสนใจนะ เป็นคาถาแบบสลับการโจมตีเว้ย ก็คือมันมีการโจมตีมากกว่าหนึ่งรูปแบบนะ เออสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเค เรามาดูที่ความสามารถกันเลยนะครับนะ พลังหมุนเวียนนะ power summoning นะครับนะ ทุกๆเอ่อศัตรูที่ถูกฆ่านะผมจะมีกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ที่ศัตรูนั้นจะ วิ่งมา เฮ้ย ตัวนี้โกงอยู่นะ เออ มีมีความโกงอยู่นะ เออ คือศัตรูที่เราฆ่าไปจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะ ที่ summon มาในทางนะ เออ แล้วก็ไฟนะครับนะ ซึ่งมีความเสียหายจากไฟด้วยนะ เออ สร้างความเสียหาย ศูนย์จุดสองห้า เท่านะครับนะ เออ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับนะ เออ แล้วก็มี skill slow ด้วยครับนะ ชะลอความเร็ว ลดความเร็วศัตรูลง ศูนย์จุดหก เป็นเวลา ยี่สิบ นะครับนะ เออ คือยังไงวะ เกมมันแปลแปลกๆวะ ลด speed ศูนย์จุดหก ถึง ยี่สิบ มั้ง เออ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับนะ ซึ่งก็ได้อยู่มั้งนะ ซึ่งตัวนี้มี passive ไหม ตัวนี้มี passive ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับนะสำหรับเจ้า Vampire Cameraman นะครับนะ passive Vampire Cameraman นะครับนะ การหลังจากที่ถูกหลังจากที่ฆ่านะครับนะ จะฟื้นฟูพลังชีวิตฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไร ฆ่า monster แล้วพลังชีวิตฐานของเราจะฟื้นฟูทุกๆ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกๆครั้งที่มันฆ่านั้น มันจะฟื้นฟูเลือดฐานเรา อ่ะ อย่างนี้จะไม่ใช้ The Night ดีกว่าเหรอมันเพิ่มเกราะ เราจะฮิวทำไมไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่เพิ่มเกราะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ โอเค ก็อัปเดตนี้น่าจะมีเท่านี้มั้ง เฮ้ย เดี๋ยวเราดู pass กันดีกว่า pass นั้น อุ้ย มีตัวนี้ด้วย Invisible Man นะ อืม Invisible Man เดี๋ยวผมจะแปล passive ให้มันฟังนะนะ passive ของ Invisible Man นะผมนะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ที่ไม่สามารถมองเห็นได้จะไม่จับบางส่วนได้เลย แต่หยดลงมา อะไรของเกมวะ เหมือนเหมือนเป็นแบบบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ที่ที่เรามองไม่เห็นนะเออที่เรามองไม่เห็นอ่ะมันจะช่วยป้องกันให้ เออ มันมันแปลอย่างนี้จริงๆนะ <laughs> มันแปลอย่างนี้จริงๆบางสิ่งบางอย่างที่มันที่ที่ที่ป้องกันที่เรามองไม่เห็นมันจะช่วยป้องกันได้ เออ มันแปลอย่างนี้จริงๆนะโอเค ตัวต่อไป เป็น Pumpkin Woman นะ เออ Pumpkin Woman อุ้ยส่วน Vampire Camera ผมอยากแปล passive แต่ผมไม่ปลดล็อกนะ นี่ครับผมนะ ตัวนี้ เออ วาด เออ น่าจะชื่อวาด Speakerman ระดับ Legendary นะ โอเค เดี๋ยวผมแปล passive ให้ฟังนะครับนะ passive นะผม undead ศัตรูนะ เออ ไม่สามารถทำให้ไม่สามารถทำให้มึนงงหรือฆ่าผู้ถูกที่เป็นที่เป็นวิญญาณได้ เมื่อเขาตายไปแล้ว เออ เมื่อ Speaker เหมือน Speaker มันมีเป็นแบบเป็นโคลนวิญญาณเหรอ เออ มันถึงจะแบบ เรียกว่าไง เออ มันมันไอ้นี่ได้เลยเออ ผมรู้สึกแบบว่ามันมันมี skill แบบโคลนนิ่งวิญญาณ เออ ผมรู้สึกแบบว่าเหมือนมันไม่สามารถ หรือว่ามันอะไรไม่รู้อะ passive มันดูงงๆมากเลยอะเออสำหรับตัวนี้นะ โอเค มีอีกไหม มี unit ฟรีครับ นี่ครับ Cursed Titan Drillman นั่นเองนะครับนะ โอเค มี passive ด้วย passive คืออะไรครับ skill ก่อนนะ โอเค มาแปลให้ฟังนะครับนะ passive คือเป็น Blinding Strike นะครับนะ การโจมตีแต่ละครั้งนะครับจะสร้างความเสียหายลดลง ศูนย์จุดห้า เท่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่า เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าในการโจมตี ช่วงแรกจะมีพลังมากเช่นความเสียหายจะ reset งั้นจะใช้สามารถใช้งานได้ไม่เกิน ห้า วินาที เหมือนจะตีแล้วลดพลังโจมตีให้ฝั่งตรงข้าม ให้ให้พวก monster เหรอ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับนะ เหมือนจะตีอุ้ยเฟสใครดิ่งวะเนี่ย <laughs> เออ เหมือนจะเป็นประมาณนี้นะ อืม ความสามารถนะโกนะ ก็คือ skill กดนะครับนะ การไถ่บาปสร้างความเสียหาย สิบ เท่าของ level unit แก่ให้แก่ศัตรูในระยะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะ อืม เดี๋ยวเสียสละ unit ตัวนั้น เออ ตัวนี้เหมือนจะเป็น skill กดมันเหมือนจะเป็นสร้างความเสียหายให้กับ ให้กับพวก unit นั้น แต่มันอยู่ที่เลเวลด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับเลเวลที่เราอัพหรือว่าเลเวลตัวละครนะ เออ อันนี้ไม่ชัวร์กันนะ แต่ความเสียหายนั้นจะทั้งหมด สิบ เท่าของ level unit นะ อืม แล้วตัวนี้นั้นเหมือนจะเป็นการเสียสละ unit ซึ่งถ้าเกิดเรากดใช้ skill ไป เหมือนมันจะเสียสละตัวเองนะ เออ <laughs> มีอย่างนี้เดี๋ยวเสียสละตัวเอง อ่ะ อันต่อไปมีไหมหน้าสุดท้าย มีอีกแล้วครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเก่า Titan Reaper ร่างเก่า ตัวนี้ก็เป็น เอสเล Cameraman ซึ่งใครที่อยากได้ cosmic ฟรีก็ เล่นได้เล่นได้นะครับ นี่ครับ tier สามสิบก็จะได้ตัวใหม่ ซึ่งอุ้ยมีหัดมีตัวนี้ด้วยอัปเกรดและ Reaper อุ้ยตัวนี้ระดับระดับ godly ป่ะเนี่ยเฮ้ยระดับ godly จริงด้วยอือหือผมเดี๋ยวผมจะแปล passive ให้ฟังนะว่า passive มันเป็นยังไง ซึ่งคลิปนี้ผมบอกเลยว่ายาวมากๆนะ ผมจะแปล passive ให้ฟังรัวๆเลยนะ เออ คลิปนี้อาจจะตัดน้อยหน่อย เพราะว่าผมต้องรีบลงตอนเจ็ดโมงนะ อืม การเก็บเกี่ยววิญญาณที่ถูกที่ถูกโยมทูตสังหาร จะช่วยเพิ่มจำนวนวิญญาณของเขา ยิ่งเก็บมากเท่าไหร่วิญญาณเขาได้มากเท่านั้น ความสามารถของเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เหมือนตัวนี้ skill มันต้องโจมตีศัตรูครับ แล้วมันจะเก็บศัตรูนั้นเป็นวิญญาณ และยิ่งวิญญาณมันมีเยอะเท่าไหร่ มันจะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งต้องอยู่ที่แบบ อันนี้เรียกว่าการโจมตีหรือการฆ่าศัตรูนะ เออ เฮ้ย passive น่าสนใจนะ ต้องเป็นตัวที่เก็บด้วยนะ อืม ต้องแบบเป็นตัวที่ kill นะ มันจะดึงวิญญาณมาเก็บวิญญาณไว้ แล้วมันจะทำให้มันตัวมันเองแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือตัวนี้มันสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆได้ แต่โดยต้องต้องมันต้องมันมันเรียกว่าไง มันต้อง kill ศัตรูหรือ unit เท่านั้น อืม ก็คือพวกโสส้วมนั้น พอโดนในตัวนี้ตีปุ๊บ มันจะโดนดึงวิญญาณมาเก็บไว้ในร่างตัวเอง แล้วมันก็จะพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เออ เจ๋งนะเฮ้ย <laughs> เจ๋งนะ อืม เรามาดู skill ก่อนกันความสามารถที่โซบาเกรตโพโซบาเรตปลดปล่อยวิญญาณที่เก็บรวบรวมไว้ใน soul orb ทุกๆห้าทุกๆวิญญาณห้าดวงจะสร้าง soul orb ขึ้นมาทุกๆวิญญาณห้าสิบดวงจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นมา soul orb แต่ละดวงได้ทำได้หนึ่งเท่าจนถึงสิบเท่าของ soul orb แต่ละดวงจะถูกยิงออกไปทุกๆ ศูนย์จุดสองห้า เออ อันนี้เป็น skill กดนะครับนะ ซึ่ง skill กดมันมันก็คือ การปล่อยวิญญาณครับ อืม เอาองค์วิญญาณที่มันเก็บไว้ปล่อยเป็น damage ไว้ซึ่งเก็บได้ห้าตัวใช่ไหมอ่า damage ก็จะประมาณห้านี้ห้าเท่า ก็คือถ้าเกิดเก็บได้สูงสุดถึงห้าสิบตัว แล้วมันจะปล่อย damage ไป ซึ่ง damage มันมันมีมากสุดตั้งแต่หนึ่งเท่าจนถึงสิบเท่า เออ เป็นเวลา ศูนย์จุดสองห้า วินาที เฮ้ย โกงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมว่าโกงมาก ใครใครใครควรใครมีเก็บไว้ ผมว่าตัวนี้ ตัวนี้อาจจะเผลอเผลอเผลออาจจะดีกว่าไอตัว cosmic นะ ไอ Titan Reaper เนี่ย อัปเกรด Titan Reaper เนี่ยวิผมว่า ว่าตัวนี้น่ากลัว ควรเก็บไว้อย่างยิ่ง เออ เนี่ย ผมผมว่าผมจะเก็บตัวนี้ดีกว่าเอ้ยตัวนี้ตัวนี้น่าสนใจ อืม อ่านแปล passive มันมาก็น่าสนใจในระดับหนึงเลยนะ อืม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะสำหรับการเล่นอีเวนต์ฮาโลวีนนะ ซึ่งช่วงแรกผมก็เล่นนะ แล้วก็แบบมีแปล ซึ่งก็มาแปลช่วงท้ายนะ เออ ก็นี้ก็แบ่ง part ได้ เยอะอยู่นะ เออ ก็ใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็โอเค ใครที่ดูคลิปนี้นะ ผมจะลงคลิปนี้ช่วงประมาณเจ็ดโมงนะ ก็แปดโมงนะ ผมก็จะมา stream นะ stream ถึงประมาณสิบโมงนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเรียกอะไร พาเล่นไปเรื่อยๆนั่นนะ โอเค ก็ใครที่รับชมจนจบคลิปนะ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะยาวประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้ง เออ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะที่ผมอัดไว้นะ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเค รอดูผมใน stream ได้แล้วนะ โอเค ตามสัญญา ไปแล้วผมบ๊ายบาย เจอกัน